สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของลาภผลพูนทวีนะคะ คนมีโชค โค้งสุดท้ายนะคะ อาจารย์เรือใบค่ะแล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของชุดแอดเก้กันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรสน.ก็คือ110หน่วยบน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา3ตัว อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปไม่เข้านะคะ สลากออก519ส่วนแนวทางงวดนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบค่ะ เรามาตามกันต่อเลย ให้มา3ตัวเหมือนเดิมก็จะมีเลข0เลข1แล้วก็เลข2ชุดต่อมาจะเป็น10หน่วยบนของเขา อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้10หน่วยบนของเขาให้เลข2เลข4เลข6แล้วก็เลข0จริงๆของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณของแอดเก้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่10หน่วยบนคนโคราชกันเลยค่ะ จะเป็นรูปภาพมังกรพื้นหลัง แนวทางงวดที่แล้วให้มา4ตัว เลข9ก็เข้าไปหลักหน่วยนะคะ สลากออก519ส่วนแนวทางงวดนี้10หน่วยบนของเขาให้เลข9เลข0เลข1แล้วก็เลข2ส่วนที่เป็นรูปภาพพื้นหลังที่เป็นไก่ชนกับเด็กปั่นจักรยาน แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของลาภผลพูนทวี อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นคือเลข 5 นะคะ แต่ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลข 1 เลข 3 แล้วก็เลข 6 ตัวเจาะก็จะมี 1 4 1 8 1 7 3 4 3 8 3 7 6 4 6 8 6 7 จริงๆของลาภผลพูนทวีตัวเด่นก็จะมักจะเข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเจาะก็นานๆจะเข้าทีค่ะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณของลาภผลพูนทวีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์สมยศกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุด 3 ตัวกันก่อน ของเขาก็จะให้ 227 226 237 ชุด 2 ตัวก็จะมี 55 56 แล้วก็ 68 ของเขาตัวเลขก็ไม่เยอะเลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์สมยศด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะ จริงๆให้เลขบนมา 74 แต่อันนี้ไปออกเลขล่างนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 3 เลขรองให้เลข 1 เจาะชุด 2 ตัวก็จะมี 10 15 18 19 30 35 38 39 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 215 718 635 438 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ 11 กับ 33 ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลข 6 เลขรองให้เลข 4 ตัวเจาะก็จะมี 42 43 45 48 62 63 65 68 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ 44 กับ 66 นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์เรือใบกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเลข9ก็เข้าไปอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของอาจารย์เรือใบค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลข6แล้วก็ใครแปลได้เลขตัวเลขยังไงก็ลองเม้นบอกกันบ้างเนาะเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์เรือใบด้วยค่ะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของคนมีโชคนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมา ก็เข้าไปทั้งเลขบนเลขล่างเลยนะคะ ถือว่าประเดิมต้นปีได้เฮงเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลข5กับเลข9 ตัวเจาะเลข5ก็จะมี52 56 57 15 35 85ตัวเจาะเลข9ก็จะมี90 94 96 19 39 89ก็ไม่รู้ว่าของคนมีโชคจะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของเลขแม่นบนแม่นล่างกันเลยนะคะ ผลงานงวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูเลขแม่นบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข1เจาะ2ตัวก็จะมี11 12แล้วก็19ส่วนข้อมูลชุด3ตัวจะให้019 612แล้วก็411ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ เลขเด่นให้เลข5ตัวเจาะก็จะมี52 54 57 59แอดก็ขอบคุณของเลขแม่นบนแม่นล่างด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขนำลาภอาจารย์ช้างกันเลยค่ะ ผลงานงวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จริงๆเข้าไปเพียงแค่เลขรองเนาะแต่ตัวเจาะก็พลาดไปค่ะสำหรับเลข4ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข1เลขรองให้เลข4กับเลข9เจาะข้อมูลชุด3ตัวเด่นนะคะ ก็จะมี149 168 485 439 426 193 165 960 941แล้วก็937 ส่วนข้อมูลชุด2ตัวก็จะมี 10 12 40 42 90 92 14 19 45 49 95 96 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ 1144 แล้วก็ 99 นะคะ ของอาจารย์ช้างก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขดังสลาก5ภาคกันเลยค่ะ อันนี้เป็น10เลขดังของเขาแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้10เลขดังของเขาก็จะให้ 59 89 97 18 65 23 36 26 38 แล้วก็ 66 ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นชุดข้อมูลสำคัญต่างๆค่ะ ชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนกันเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ